และบอลของตราดขึ้นมาใหม่ครับ ลูกนี้ทะลุต่อมาสวยมากครับแล้วโอ้โห บอกแล้วครับโอ้รอซาน่าดุมบูย่ามันต้องเล่นตรงกลางครับและ
แล้ว
นี่คือง่ายๆเลยนะฮะ
เล่นกันไม่กี่จังหวะนะครับแล้วหน้ากรอบเขตโทษโอ้โหปั่นเลยอะครับ
เนี่ยครับ
ดูครับ
แล้วก็มีการเลี้ยงลายของตัวด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างจะดีครับ
โอ้โหแล้วดูครับจังหวะนี้อ่านขาดเลยครับแล้วมาแย่งมาปั่นโคโค่
เฮ้ย
โอ้โห
2-0 เลยครับ
โอ้โห
โอ้
โคตรสวยครับลูกนี้
โคตรคมครับ
อันสวยแล้วลูกนี้สวยกว่าด้วยความขยันครับ
ดูครับเนี่ยครับไปเดาทางออกครับว่าจะออกข้างๆครับคุณวิทยาครับแล้วดูครับปาดมาลูกนี้ปั่นโค้งๆเข้าไปครับ
โอ้โห ดูครับปั่น
พอแตะออกไปปุ๊บเนี่ยคุณวิทยามารอแล้วอุดรมารอแล้วครับดูครับ
มาแล้วครับ
แล้วก็ ไม่รอช้าเลยแล้วไม่เปิดเลยครับยิงซะเลยครับตรงนั้นแหละฮะ
ใช้การเลี้ยงมาเลี้ยงจี้มาต่อมาทางฝั่งขวาไหมขวาสุดครับขวาสุดเข้ามาแล้วล็อกหนึ่งทีล็อกอีกทีนึงชิปโอ้โหชิปหายไปเลยครับเรียบร้อยเลยครับ2-1ครับดูครับ โอ้โหมาจนได้ครับเรซัน
เนี่ยครับใครจะไปเชื่อครับว่าตัดสินใจชิปเข้าไปเลยครับ